เฮ้ยว่าคุณหารไก่
ต้องมีสอง โว้ยโตโตเว้ย ต้องมีสองหนังติ๊กนะ
โง่
เดินขาหลากแล้วนี่ก็
เอาละ ไม่จริงอ่ะ
ก็ยืนรอที่เดิมแหละรอนิ่งๆ
นี่นี่นี่โอ้ยร้อย
เดินไปเดินมาเมื่อย
นี่ที่ฟ้าเนี่ย จันโดนดักแหฟังนี่ผมยิงฟังนู่นเนี่ยดู
เออ เออ
ใช่ว่าตรงนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวมันเป็นเผลอกินกันไม่ได้ ทีนี้น้ำลึกเลยตายเลยดำปดตึงขัง
น้ำไม่บอมน่ะเก้งน้ำมันโข
นี่ถ้าตรงเนี้ยถอดได้เพิ่มกู
ดูมันหนีไปไหนแหฟังไอ้นี่ฟัง
อย่ายิงไม่โดนว่ะ ว่านิ้วเลือดออกละมังนี่ ปามหิวมันไม่ใช่ว่าหาวแล้วแก้มหิว
หิวเว้ยก็ไม่เคยอุ่นอาหาร
ปามหิว
หิวแบบนี้นะ
ฮะ
บิน บินเลยแค่แหเนี่ย
โดนนะ ปลาอะไรวะ เว้ยไซส์ใหญ่เว้ย
เทียน
ไง
มือกันนี่
ว้า ว้า ไซส์สวยเว้ย
มันจะเป็นอย่างนี้ก็เราจำได้นะเป็น
ไอ้ปลาอะไรวะแก แล้วมันไอ้
พอดูในความดูแลจันตนน่ะแล้วโตพอ
อันนั้นน่ะไอตัวสุด โดนปะ
ไม่โดน
ฮะ
ไม่โดนแล้วมีท้ายขืนไม่โดน มันหันหน้าเขาเกี้ย
ติดล็อกอีกนะฮะ
เออฝั่งนี้มองง่ายว่ะ
ที่มันขึ้นไก่วัดได้ไกลไกลไกลก็ยิงยากขึ้นนะ
นู่นน่ะ ไอ้สีแดงฝั่งนี้ นู่นนู่น
ปลาอะไรวะน่ะ
นั่นแหละฉันว่าไอ้ยี่สกมา ไอ้ยี่สกกับปลาไหน
โอ้หมดขันไงวะเนี่ย มีหมดขันไงวะ
ตรงกลางตรงกลาง เนี่ยใกล้ขึ้นแล้ว
เฮ้ยคิดยังไงวะ
พี่ดิ๊ก
คิด
หลบเก่งจังวะ
โอ้ย หมดขันนั่นแล้ว
วานเลยตรงกลางอ่ะ
ปลาอะไรวะมองไม่เห็นวะ น่าโดนที่ไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ต่ำไปหน่อย
อืมโอ้ยเกี่ยวกับหมดคัน จะขึ้นนี่
โอ้นลอยนานเลยนั่นน่ะ หน้ากูดัง นั่นน่ะถึงถึงเปล่า
โอ้ ไกลเกินเนี่ย
โอ้ไกลเกิน ไหว
โอ้ปลาอะไรวะน่ะเป็นเหล็กกันนั่นน่ะ
ยังใหญ่ เออ
ปึ๊บเจ้าของบอมาวงแตก ไม่มีไก่งี้ของบอยหมามา
แกมาอยู่ฝั่งนี้ปลาขึ้นไก่ฝั่งนี้วะ
แกตะเพิดที
แล้วขึ้นเชื่องด้วย
เออ
อ้าว
ยิงให้โดนนี่จะได้รู้
พยายามอยู่ ยิงนานแล้วอ่ะ
อย่างอีก
ขึ้นโน่น ขึ้นโน่นไกลๆงั้นนะ
แต่ยิงตรงให้ไปดูอ่ะ
ไปดูยิงไกลจัดนะ
ปลาปลาหมอก็ขึ้น
นี่นี่ขึ้นอยู่หัวนี่กันนี่
เนี่ยหัวเนี่ย
เดี๋ยวไปหัวหนีก็มาหัวหนี
นี่เต็มได้ขึ้นอีกแล้วเห็นหลังไหวๆกันนี่
ปลานิล ไอหมอก็เยอะนี่หมอไส้สวยเลย
น่ะน่ะ
ถึงกันอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นอีกเดี๋ยว
เนี่ย ตามมาได้ขึ้นหนาไปสักสามสี่ศอกแหละ
เออประมาณนี้
เอาให้โดนนะ ถึงแล้ว
กูอยากยิงโดนไงบอม
ไกลเกิน
มันไม่โดน
ไกลเกินนะครับ
น่ะ
อืม
โอ
ทำ
้
กูอยากยิงโดนไงแต่มันไม่โดน
เกาหัวเกาหัวแล้ว ก็อยากรู้เหมือนกันไอ้ปลาดิ
อะไรอ่ะ
คืออะไรก็ได้ รถทางนั้น
ขางนี่ยิงไงอยากกระโดนเลยหันตรงแหกอย่างเดียวเลย ไปหนูอย่างเดียวเลย อืมน้ำมืดมืดมืด
ปลานั่นปลานิล ไม่ใช่ตะเพียน
นี่ละ นั่นขามหัวอีก
มันไม่ได้ข่าวหัวทางหัวหายผียิงทางทางฟ้า
อีกตัวดิอีกตัวดิ โดนอีกสักตัวนี่
เล่นไปนั่นน่ะ เหี้ยหมดขันกัดที่ท้ายเลยตรงนู้นบอกเอาปลามาเลยวะ
ไม่ขึ้นแล้ว
หมดละ
อืมรู้แล้วมั้ง
เสียงก็ไม่ขึ้นยิงกันลูก
นู่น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 
ยิงแม่งเลยขามหัว ไปท่าอีกตั้งห้า
แล้วก็มาเริ่มมาแล้วมันวน ก็มาจริงเนี่ย ยิงดีๆอ่ะ
นาทีเนี้ยโดนละ
ยิงห้าแล้วนะ ร้อยแล้วนะร้อยแล้วนะ
ไหน
นู่นนู่น
มาไกลกันมั้ย
นั่นนั่นนั่น
นั่น
ดังปุ๊บ
ไปมั้ย
โดนเนาะ
วิ่งงี้
โอ้โห
ไปวิ่งนั่นน่ะ
นี่ตัวแดงของแท้นะ
ฮะ
ตัวแดงว่ะ
ใช่
แดงแดง
อ่าอ่าวิ่งแล้วเปิดหน้ารอกดิ แม่
เดี๋ยวบอกผันจริงไหวโอ้
มันยิงว่ะ
โมเดล
พันเออ
โมเดลเลน
เดินมาไงน้ำออกเลยอ่ะ
มันตก โอ้ยิงต้องยิงไกลๆไกลๆมันยิงไม่โดนนะ
ว้าว โอ้ ผ่านแล้ว
คือทีมีอิดนะข้างล่างอ่ะวาง
โอ้ย
แพ้ขาดนะ
โอ้ยสายจะขาดแล้วบอมเนื้อหนาขาวๆนะ
อืม โยยี่สก
ยกจ้ะ
อืม ยี่สกจริงด้วย ตัวแดงเลย ไฟสวยทอดมันเลยเนี่ย โตแค่นี้แหละปลาไม่เคยให้อาหาร
อะไรยีซกกันนะ อืมเดี๋ยวคนนี้มันจะฆ่าตั้งแต่ซ้ายเนี่ย
อ่ะยกโชว์
ความยิงต่างนานยิงเป็นร้อย
เอา
อ๋อยิงมาไหม ของใครอะ
ลูกดอกลูกดอก เอาละเอาละไป รู้แล้วว่าปลาอะไร
วัดมา